ครับนี่ร้านรันอารามนะครับวันนี้เป็นทริปพิเศษนอกสถานที่นะครับวันนี้มากับรุ่น Z แปดร้อย นะครับรัดส้มเรานี่เองนะครับอันนี้เป็นรถของคุณป๊อปนะครับแหมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายสัมภาษณ์คุณป๊อปนิดนึงนะครับรถหล่อๆอย่างนี้นะครับโอ้โห ดูดูของแต่งก่อนดีกว่าครับ นะครับชุดเทิงชุดแฮนด์นะครับกระเจิงกระจกโอ้โหใส่ครบนะครับ กันเลิงกันล้มนี่ท่อเทอร์ก็มีนะครับสวยมากมากนะครับ อย่างนี้ต้องรอต้องป้องกันเขานิดนึงเดี๋ยวมันติดรุ่น ทูเวย์ ตัวท็อปเลยนะครับจะมีรีโมท ทูเวย์ แบบนี้ให้สองตัวนะครับ เวลาใครมานั่งทับนะครับนั่งรถรถเราคล่อมรถเรานะครับมันก็จะร้องทำงานเลยนะครับอุ้ยเจ็บมือ นะครับ ตีดู เห็นไหมครับ มันจะมาร้องนะครับแต่ถ้าใครโดนต่อเนื่องมันก็จะร้องต่อเนื่องนะครับ ยาวอย่างนี้เลย เห็นไหมครับมันจะร้องยาวอย่างนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบวินาทีนะครับแต่ถ้าเป็นตอนแรกเมื่อกี้ที่ตีเนี่ยมันจะร้องประมาณห้าวิเป็นการเตือนก่อนนะครับว่าอย่ามายุ่งกับรถเรานะครับแต่ถ้าเขายังไม่เชื่อยุ่งต่อเนื่องมันจะร้องยาวแบบเมื่อกี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบวินาทีแต่ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานหรือว่าอยู่ในที่หน่วยงานราชการเนี่ยเราสามารถเลือกในโหมดปิดเสียงได้เพราะโหมดปิดเสียงเวลาใครโดนรถเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยนะครับมันจะมีแต่ไฟขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ แต่ที่ได้ยินเสียงนี่คือเสียงจากรีโมทนะครับมันจะมาเตือนเราที่รีโมทนะครับด้วยการร้องแล้วก็สั่นนะครับ แต่ถ้าโจรนะครับคิดจะขโมยนะครับเขาต้องแทงรูกุญแจครับถ้าเขาแทงรูกุญแจเมื่อไหร่มันจะดีดเป็นเสียงให้เองอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับ ไม่สามารถสตาร์ทรถไปได้นะครับอ่าแต่ถ้าเราปลดล็อกแล้วก็สามารถสตาร์ทได้ปกตินะครับอันนี้เราปลดล็อกแล้วนะครับ เสียงดุไหมครับดุมากนะครับก็คือเมื่อกี้เรา test กันอยู่ในโหมดปิดเสียง นะครับถ้าเกิดเจอโจรนะครับมาแทงรูกุญแจโป๊ะมันจะดีดเป็นเสียงให้เองอัตโนมัติแล้วก็ตัดการสตาร์ททันทีนะครับอ่าแต่ถ้าเราปิดแล้วก็ปลดล็อกนะครับก็สตาร์ทปกติแบบเมื่อกี้ฮะที่ได้ยินนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็เป็นฟังก์ชันค้นหารถนะครับเราสามารถค้นหารถได้ในกรณีเราเข้าห้างล็อกรถเข้าห้างออกมาหาไม่เจอนะครับก็ เลือกฟังก์ชันนี้เบอร์สี่ค้างไว้ครับ รถมันจะร้องขึ้นมา พอเจอแล้วเราปลดล็อกเลยแล้วก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับแต่ถ้าเราเลือกอยู่ในโหมดปิดเสียงเนี่ยมันจะเป็นค้นหาแบบไฟมันจะมีแต่ไฟขึ้นนะครับจะไม่มีเสียงเลยนะฮะเราก็สามารถไปตั้งเป็นระบบเสียงก่อนแล้วค่อยค้นหารถนะครับอ่าฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็นฟังก์ชันสามารถตั้งระดับความ sensitive นะครับเลือกได้ตั้งตั้งได้ถึงห้าระดับนะครับในที่รีโมทเลยนะครับแต่มันจะแบ่งเป็นสามช่วงก็คือแข็งกลางอ่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมคงไม่สอนสอนกับเจ้าเจ้าตัวดีกว่านะครับเพราะมันค่อนข้างงงนิดนึงนะครับแล้วในส่วนของระบบ การค้นหารถเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อีกประเภทหนึ่งนะครับในกรณีเราไปจอดรถแป๊บหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ล็อกรถไว้เนี่ยแล้วมีคนมานั่งรถเราหรือมาดูรถเราเยอะๆเนี่ย เราเดินเข้าไปห้ามเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยพอดีมันอาจจะแบบดูแล้วแบบเหมือนกับเออเราห่วงรถเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็เข้าใจเขาว่าเรารักรถนะครับแต่อาจจะมีปัญหาได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้โหมดนี้ป้องกันได้นะครับโดยการกดค้างไว้เลยเบอร์สี่ รถมันก็จะร้องขึ้นมานะครับ นะฮะ อ่าแล้วก็กดอย่างนี้เสร็จแล้วก็กดดับไปนะครับเขาก็จะเดินออกไปไม่ยุ่งกับเรานะครับ แล้วเราก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคย เดี๋ยวมาถามคุณป๊อปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับคุณป๊อปครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคุณป๊อปเอ่อดูวิธีการติดตั้งทั้งหมดแล้ว แล้วก็ดูว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างแล้วคุณป๊อปเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ติดตั้งเรียบร้อยมากครับ
ครับ
บริการดี
ครับ
แล้วก็ติดตั้งไม่นาน
ฮะ แล้วก็ใน
ควร ถ้ามีรถใหญ่ควรจะมาติดตั้งดูรถทุกคันทุกซีซีสามารถติดตั้งได้หมดนะครับ
อ๋อ โอ้โห
แนะนำเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ แล้วในส่วนของเอ่อฟังก์ชันพิเศษที่มอบให้ชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
เนาะป้องกันอีกขั้นหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อ่ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณป๊อปมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ เรียกใช้บริการ Run Alarm ของเรานะครับ
ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับกับรุ่น Z แปดร้อย นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ Run Alarm นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ R U N A L A R M นะครับอ่าลอง add ไลน์มาคุยกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ